สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.6 ในวันนี้นะคะเราก็มาเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะการเรียนรู้ภาษาไทยในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อเกี่ยวข้องกับข้อคิดเกี่ยวกับการใช้บริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะข้อคิดเกี่ยวกับการใช้เครือข่ายบริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตในที่นี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะสำหรับนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเราจะต้องมารู้ก่อนว่าเราเรียนไปเพื่ออะไรเราจะได้อะไรบ้างนะคะสำหรับการเรียนในครั้งนี้นะคะเรื่องแรกเลยนะคะสำหรับสาระที่1นะคะก็คือสาระการอ่านค่ะสาระที่1การอ่านนะคะในส่วนนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการสังเคราะห์ความรู้นะคะจากการอ่านสื่อสิ่งพิมพ์นะคะสื่ออิเล็กทรอนิกส์และแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะเพื่อมาพัฒนาตนเองนะคะพัฒนาการเรียนแล้วก็พัฒนาความรู้ทางอาชีพนะคะนอกจากนี้นะคะก็จะมีการเรียนรู้นะคะในส่วนของสาระที่3นั่นก็คือการฟังการดูและการพูดนะคะในส่วนนี้นะคะเราก็จะมารู้เรื่องเกี่ยวข้องกับให้นักเรียนนะคะสามารถวิเคราะห์แนวคิดนะคะการใช้ภาษาความน่าเชื่อถือจากเรื่องที่ฟังและดูได้อย่างมีเหตุผลนะคะดังนั้นกิจกรรมในวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะคะเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับการสื่อสารของเรานะคะก่อนอื่นคุณครูมีคำถามมาถามนักเรียนค่ะเพราะเหตุใดนะคะมนุษย์จึงมีการติดต่อสื่อสารระหว่างกันผ่านเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตนักเรียนติดต่อสื่อสารใครผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตบ้างหรือไม่คะ เพราะเหตุใดนักเรียนต้องติดต่อสื่อสารกันในรูปแบบนี้ในอดีตนักเรียนสื่อสารกับเพื่อนๆนักเรียนสื่อสารกับผู้ปกครองนักเรียนสื่อสารกับญาติมิตรสนิทอย่างไรบ้างนะคะตอบคำถามคุณครูได้หรือยังคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในประเด็นต่างๆนะคะเรียนรู้อะไรบ้างพร้อมแล้วใช่ไหมไปเลยค่ะ สำหรับการบริการสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะก็จะมีความหลากหลาย ความหลากหลายในที่นี้เรารวมถึงอะไรจากในอดีตนะคะเราจะมีการสื่อสารนะคะอาจจะผ่านในรูปแบบของการใช้อีเมลนะคะใช้กระดานเสวนานะคะหรือใช้ห้องคุยนะคะในปัจจุบันก็มีความหลากหลายเช่นเดียวกันนะคะอย่างในอดีตนะคะเราอาจจะมีการใช้โทรศัพท์นะคะอาจจะมีการติดต่อสื่อสารผ่านโทรเลขนะคะปัจจุบันก็มีความหลากหลายเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นนะคะการใช้บริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตคืออะไรนะคะก็คือการเปิดโอกาสนะคะให้เราสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะความรู้สึกนึกคิดข้อมูลข่าวสารและความรู้ต่างๆได้นั่นเองค่ะและที่สำคัญนะคะการใช้บริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตย่อมมีข้อดีค่ะข้อดีของการใช้บริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตมีข้อดีอย่างไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือเราอาจจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายในที่นี้คืออะไรก็อาจจะเป็นการใช้บริการนะคะในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะรวมถึงนะคะเราสามารถมีโอกาสนะคะสื่อสารด้วยการเขียนมากขึ้นนะคะแล้วก็สามารถโต้ตอบนะคะได้เป็นจำนวนมากในวันต่อวันนะคะดังนั้นนะคะการสื่อสารนะคะจากในอดีตนะคะเราอาจจะต้องใช้เวลานะคะยกตัวอย่างเช่นการเขียนจดหมายเราเขียนจดหมายหาเพื่อนนะคะอาจจะต้องใช้เวลาวัน2วันอาจจะเป็นสัปดาห์หรืออาจจะเป็นเดือนก็ได้ค่ะแต่ในปัจจุบันนะคะการติดต่อสื่อสารนะคะผ่านเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะจะเป็นการสื่อสารที่รวดเร็วนะคะแล้วก็สามารถโต้ตอบกันได้เป็นจำนวนมากในแต่ละวันนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะข้อดีผ่านไปแล้วสำหรับการใช้บริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตหากเราใช้มากเกินความจำเป็นจะเป็นอย่างไรบ้างปัจจุบันนักเรียนใช้มากเกินความจำเป็นหรือเปล่าคะการใช้มากเกินความจำเป็นในประเด็นแรกนะคะเราอาจจะมีภาวะนะคะเป็นโรคเสพติดอินเทอร์เน็ตโรคเสพติดอินเทอร์เน็ตหมายความว่าอย่างไรนะคะก็คือการใช้งานที่มากเกินความจำเป็นนะคะซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างแน่นอนค่ะประเด็นแรกนะคะก็คืออาจจะทำให้ตาของเรานะคะล้าได้ตาของเราล้าเนี่ยในที่นี้หมายความว่าอย่างไรอาจจะมาจากการที่เรานะคะจ้องคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะผลเสียต่อสุขภาพของเรานะคะไม่ใช่แค่เรื่องของดวงตานะคะอาจจะเป็นเรื่องของการอักเสบนะคะในส่วนต่างๆของร่างกายนะคะรวมถึงอาจจะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหลังนะคะแล้วก็บริเวณต้นคอได้นะคะดังนั้นนะคะการใช้งานนะคะที่มากเกินความจำเป็นอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างแน่นอนค่ะหากใช้บริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตมากเกินความจำเป็นนะคะอาจจะส่งผลเสียนะคะทำให้เรานะคะไม่มีเวลาอ่านหนังสือนะคะทำงานหรือพักผ่อนนะคะรวมถึงการออกกำลังกายนะคะรวมถึงเราอาจจะไม่มีเวลานะคะในการพูดคุยกับคนในครอบครัวของเรานะคะรวมถึงอาจจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายของเรานะคะหรือเพื่อนๆของเรานะคะดังนั้นการที่เราใช้บริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตก็จะต้องมีความพอดีนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ข้อคิดสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะใช้บริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตได้อย่างไรนะคะ ให้มีความพอดีเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับข้อที่1นะคะเราจะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลตนเองผ่านเครือข่าย หมายความว่าอย่างไรนะคะ ข้อมูลของเราได้แก่อะไรบ้างนะคะ เช่น อายุ เพศ ภูมิลำเนา ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อีเมล หมายเลขโทรศัพท์ เลขบัตรประจำตัวประชาชน อาจจะรวมถึงหมายเลขบัญชีธนาคาร อาจจะเป็นชื่อโรงเรียน ชั้นเรียนของเรา สถานศึกษาของเรา หรือข้อมูลสถานที่ทำงานของผู้ปกครอง ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เราเรียกว่าข้อมูลส่วนตัวนะคะ หรือข้อมูลของตัวนักเรียนเองนะคะ ดังนั้นข้อมูลต่างๆ เหล่านี้หากเราเปิดเผยสู่สาธารณชน อาจจะทำให้ข้อมูลรั่วไหลได้ และที่สำคัญนะคะ ข้อมูลถ้าอยู่บนโลกออนไลน์แล้ว หรืออยู่ในชุมชนออนไลน์ หรือเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ต ก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อตัวเองได้ เพราะข้อมูลที่เป็นสาธารณะย่อมส่งผลเสีย เช่น การโฆษณานะคะนำข้อมูลของเรานะคะ ไปใช้ในการโฆษณาต่างๆนะคะ และอาจจะสร้างความรำคาญนะคะ หลอกลวงนะคะ ล่อลวงนะคะทำในสิ่งที่ไม่ดีกับตัวของเราเอง ดังนั้นข้อมูลของเรานะคะ อย่าเปิดเผยมากนักนะคะ มันจะเป็นผลเสียต่อตัวของเราเองนะคะ ข้อคิดเกี่ยวกับการใช้บริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตนะคะ ในประเด็นที่ 2 คือการหมั่นตรวจสอบพฤติกรรมนะคะ ของผู้ติดตามความเคลื่อนไหวของเราในเครือข่าย หมายความว่าอย่างไรนะคะ ก็คือบริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตนะคะ บริการติดตามความเคลื่อนไหว อาจจะเป็นการป้อนข้อความภาพเสียงคลิปวิดีโอของผู้อื่นที่เราสนใจนะคะ เราจะต้องดูว่าผู้ที่ติดต่อกับเรานะคะ บนเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ต เรารู้จักเขามากน้อยเพียงใดนะคะ เราสนิทกับเขามากน้อยเพียงใด เรามีปฏิสัมพันธ์กับเขามากน้อยเพียงใด หรืออาจจะมีการที่มิจฉาชีพนะคะ สามารถสะกดรอยตามเราได้นะคะ ดังนั้นเพื่อนบนเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตก็มีความสำคัญนะคะ ดังนั้นผู้ติดตามต่างๆ เราต้องคอยดูนะคะ หมั่นตรวจสอบพฤติกรรมของบุคคลเหล่านั้นด้วยค่ะว่าเขามีการติดต่อกับเราโดยมีวัตถุประสงค์ใดนะคะ และที่สำคัญนะคะ การตรวจสอบนะคะก็คือควรตรวจสอบนะคะว่ามีใครบ้างนะคะ รู้จักกันมากน้อยเพียงใดนะคะ ติดตามเราด้วยเจตนาใดนะคะ ก็จะทำให้เราปลอดภัยนะคะ ต่อการใช้งานบริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ หากไม่แน่ใจต้องทำอย่างไร หากเราไม่แน่ใจว่าผู้ติดตามเราเป็นบุคคลที่มีพฤติกรรมดีหรือไม่ดีนะคะ หากเราไม่แน่ใจสำคัญเลยค่ะ เราต้องลบเขานะคะ ออกจากการติดต่อของเรานะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและครอบครัวค่ะ ข้อคิดเกี่ยวกับการใช้บริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตนะคะ ในประเด็นที่3นะคะ ก็คือการเคารพความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น จากประเด็นแรกนะคะ และประเด็นที่2นะคะ ข้อมูลส่วนตัวของเรา เป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ เรามีผู้ติดต่อร่วมกัน เรามีเพื่อน เรามีผู้ปกครองนะคะ เรามีบุคคลที่เราติดต่ออาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามนะคะ ดังนั้นการเคารพสิทธิของผู้อื่น การเคารพความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ โดยการที่เราทำอย่างไรได้บ้างนะคะประเด็นแรกเลยก็คือเราจะไม่เปิดเผยข้อมูลนะคะ หรือเรื่องราวส่วนตัวนะคะของผู้อื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญเลยนะคะ ที่เราจะสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นรอบข้างนะคะ ได้อย่างปลอดภัยนะคะ และการพูดถึงเพื่อนนะคะ รวมถึงครอบครัวนะคะ คุณครูนะคะ ก็ควรทำด้วยความเคารพและระมัดระวังนะคะ ก็จะทำให้เรานะคะสามารถเคารพความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อคิดเกี่ยวกับการใช้บริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตในประเด็นที่4นะคะก็คือการไม่ส่งต่อจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลนะคะโดยไม่จำเป็นในที่นี้หมายความว่าอย่างไร อีเมลนะคะหรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์อาจจะส่งผ่านมาทางโลกเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะหลักการสำคัญง่ายๆนะคะเราจะต้องพิจารณาสารก่อนค่ะว่าสารที่เราได้รับเนี่ยส่งต่อมาทางอีเมลมีรูปแบบอย่างไรเราต้องใคร่ครวญแล้วก็พิจารณาก่อนว่าข้อมูลอินเทอร์เน็ตนะคะที่เราติดต่อสื่อสารกันเขาติดต่อเขาส่งข้อมูลมาหาเรานะคะเป็นในรูปแบบไหนมีจุดประสงค์ใดนะคะการส่งอีเมลหรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เป็นการส่งที่ง่ายค่ะการส่งเพียงแค่ครั้งเดียวสามารถส่งให้กับบุคคลนะคะได้เป็น10คนเป็น100คนเป็นพันคนในครั้งเดียวกันดังนั้นการที่เรารับอีเมลจากใครก็ตามหรือรับจดหมายอิเล็กทรอนิกส์จากใครก็ตามนะคะเราจะต้องพิจารณาอย่างใคร่ครวญก่อนว่าข้อมูลที่เขาส่งมานั้นเป็นอย่างไรนะคะหลักการสำคัญง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนะคะการส่งต่อจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลโดยไม่จำเป็นเรามีหลักการง่ายๆค่ะเราเรียกหลักการนี้ว่าหลักการามสูตร10ประการนะคะสำหรับหลักการามสูตรทั้ง10ประการนะคะข้อแรกนะคะก็คืออย่าด่วนเชื่อโดยฟังตามกันมานะคะเราฟังอะไรจากใครนะคะเราจะต้องพิจารณาให้ดีก่อนว่าสิ่งที่เราฟังนะคะน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหนนะคะข้อ2นะคะอย่าด่วนเชื่อตามที่เขาทำสืบต่อกันมาเราจะต้องรู้แล้วก็พิจารณาก่อนนะคะว่าสิ่งที่ทำตามสืบต่อกันมาเป็นอย่างไรนะคะควรประพฤติปฏิบัติหรือไม่นะคะในประเด็นที่3นะคะก็คืออย่าด่วนเชื่อตามข่าวลือนะคะข่าวลือในที่นี้นะคะอาจจะมีความหมายในเชิงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะข่าวลืออาจจะมีทั้งความจริงข้อเท็จจริงนะคะหรืออาจจะเป็นข้อไม่จริงก็ได้นะคะดังนั้นนะคะข้อที่4นะคะก็คืออย่าด่วนเชื่อตามตำราหรืออ้างในคัมภีร์นะคะข้อที่5นะคะอย่าด่วนเชื่อเพราะมีเหตุนึกเดาเอาเองนะคะในประเด็นที่6นะคะอย่าด่วนเชื่อด้วยการคาดคะเนล่วงหน้านะคะในประเด็นที่7นะคะอย่าด่วนเชื่อด้วยการตึกตามกันมานะคะในข้อที่8นะคะอย่าด่วนเชื่อเพราะตรงตามความคิดของตนนะคะในข้อที่9นะคะอย่าด่วนเชื่อเพราะผู้พูดควรเชื่อนะคะ ข้อที่ 10 นะคะ อย่าด่วนเชื่อเพราะว่าสมณะนี้เป็นครูของเรานะคะ หลักกาลามสูตรง่ายๆทั้ง 10 ประการนี้นะคะ หากนักเรียนนะคะได้เรียนรู้นะคะและนำไปใช้นะคะ ก็จะสามารถทำให้นะคะเรามีหลักการคิดนะคะในการเชื่อเรื่องต่างๆนะคะ ว่าเป็นจริงมากน้อยขนาดไหนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะสำหรับการส่งต่อจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรืออีเมลโดยไม่จำเป็นนะคะ นักเรียนอาจกลายเป็นเครื่องมือการโฆษณานะคะ หรือเป็นเครื่องมือในการกระจายข่าวลือนะคะ โดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ และอาจจะสร้างความแตกแยกนะคะ ความขัดแย้งในหมู่คณะก็ได้เช่นเดียวกัน อย่างเช่นที่คุณครูบอกนักเรียนไปแล้วนะคะว่าการส่งต่อจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ การที่เรารับข้อมูลข่าวสารจากใครมาก็ตามนะคะ หากเป็นการสื่อสารนะคะ โดยการส่งข้อมูลนะคะ จากบุคคลหนึ่งบุคคล ส่งให้อีกบุคคลหนึ่งนะคะ แล้วเราส่งให้กับคนที่เรารู้จัก อาจจะทำให้เขาเกิดความรำคาญเราได้นะคะ หรืออาจจะเกิดความแตกแยกหรือขัดแย้งในหมู่คณะก็ได้เช่นกันค่ะ ข้อ 5 พิจารณาอีเมลที่เป็นจดหมายลูกโซ่ก่อนส่งต่อ จดหมายลูกโซ่หมายความว่าอย่างไร ก็คือการส่งจดหมายนะคะ ในรูปแบบต่างๆนะคะ อาจจะประกอบไปด้วยคำอวยพรนะคะคำทำนายต่างๆ หรือเรื่องเล่าต่างๆนะคะ พร้อมบอกให้เรานะคะ ส่งต่อให้กับคนอื่นนะคะ ไม่น้อยกว่าจำนวนคนเท่านั้นเท่านี้ ในเวลาจำกัดเท่านั้นเท่านี้นะคะ ดังนั้นนะคะ การที่เรารับจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลจากใครก็ตามมานะคะ เราจะต้องพิจารณาให้ดีก่อนว่าสิ่งที่เขาส่งมาเป็นจดหมายลูกโซ่หรือเปล่า หากเป็นจดหมายลูกโซ่อาจจะเกิดผลเสียต่อเราได้นะคะ ยังไงนะคะ อย่างไรนะคะ ส่งผลเสียต่อเราอย่างไร การส่งต่อหรือการไม่ส่งต่ออีเมลนะคะ หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้มีผลนะคะ ต่อการดำเนินชีวิตใดๆของเราเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราจะมีสิ่งที่ดี เราจะเจอสิ่งที่ดีนะคะ ย่อมเกิดจากการกระทำนะคะ หรือเราก็ยังเชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรมนะคะ คนไหนทำดีย่อมได้ดีนะคะ คนไหนทำไม่ดีก็ย่อมได้รับผลในทางที่ไม่ดี ดังนั้นจดหมายลูกโซ่นะคะ เราจะส่งต่อให้ใคร เราก็ต้องพิจารณาดูก่อนว่าเหมาะสมมากน้อยขนาดไหนนะคะ ข้อคิดเกี่ยวกับการใช้บริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตนะคะ ในประเด็นที่ 6 นะคะ เรามาสู่ประเด็นที่ 6 แล้วนะคะเราจะไม่ใช้เครือข่ายนะคะ เป็นเวทีในการกล่าวหาในการตำหนิ หรือการประจานบุคคลหรือองค์กรนะคะทำไมเราถึงไม่ควรกล่าวหาหรือตำหนิหรือประจานบุคคลอื่นนะคะ หลักการง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการที่เรากล่าวหาหรือตำหนิอาจจะโดยการกระทำที่เราส่งต่อทางอีเมล การเขียนลง Twitter เขียนลงใน Facebook นะคะ เว็บบอร์ด เว็บบล็อกต่างๆนะคะ อาจก่อความเสียหายให้กับผู้อื่นได้นะคะ รวมถึงนะคะอาจจะสร้างความตระหนกให้กับคนอื่นๆได้เช่นเดียวกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ การเผยแพร่ข้อมูลที่มีลักษณะลามกอนาจารนะคะ ก็เป็นความผิด ความผิดในที่นี้ผิดอะไร ผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ พุทธศักราช 2550 นั่นเองค่ะดังนั้นนะคะการที่เราใช้เครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตนะคะเราจะต้องใช้ในทางที่ดีนะคะทางบวกนะคะและไม่กล่าวหาหรือตำหนิหรือประจานบุคคลอื่นหรือองค์กรก็ตามนะคะข้อคิดเกี่ยวกับการใช้บริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตในประเด็นที่7นะคะเรามาสู่ประเด็นที่7แล้วนะคะเราจะต้องระมัดระวังเรื่องของการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาทรัพย์สินทางปัญญาอาจจะมีในหลากหลายรูปแบบนะคะอาจจะเช่นบทความเพลงภาพวาดภาพถ่ายหรือภาพเคลื่อนไหวก็ได้ค่ะการที่เรานำข้อมูลของบุคคลอื่นมานะคะเราควรจะเขียนแนะนำนะคะหรือทำเครื่องหมายเชื่อมโยงนะคะให้เข้าชมจากต้นฉบับนะคะเราก็จะได้ต้นฉบับนะคะได้ศึกษาข้อมูลจากต้นฉบับที่จริงๆนะคะแล้วก็ในประเด็นต่อมานะคะการคัดลอกมาเผยแพร่ต่อการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่นนะคะก็ถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะคะพุทธศักราช 2537 ค่ะโทษทั้งจำและปรับในที่นี้เราไม่ควรละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่นนะคะดังนั้นเราจะนำข้อมูลของใครมาก็ควรจะมีการอ้างอิงหรือการทำเครื่องหมายเชื่อมโยงนะคะให้เข้าชมจากต้นฉบับค่ะ ข้อคิดเกี่ยวกับการใช้บริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตนะคะในประเด็นที่8นะคะก็คือเราจะต้องระมัดระวังมารยาทในการสื่อสารมารยาทในการสื่อสารคืออะไรคือการเขียนลงเครือข่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกความนึกคิดของเรานะคะเป็นการเปิดเผยตัวตนนะคะต่อสาธารณะให้คนทั่วไปนะคะรู้จักดังนั้นเราก็จะต้องใช้คำสุภาพในการติดต่อสื่อสารนะคะคำสุภาพพูดจาหรือเขียนบันทึกนะคะด้วยการใช้คำดีๆนะคะคำสุภาพนะคะรวมถึงนะคะการใช้หลักวจีสุจริตนะคะก็คือการเขียนตามความเป็นจริงใช้คำสุภาพไม่เขียนส่อเสียดหรือเขียนเพ้อเจ้อนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะเราก็ต้องระมัดระวังมารยาทในการสื่อสารนะคะหลักวจีสุจริตนะคะเราทำได้ง่ายๆนะคะใช้คำสุภาพก็คือไม่ใช่คำหยาบคายนะคะเขียนสิ่งที่ดีๆนะคะเขียนความจริงนะคะเราก็สามารถเป็นผู้ที่ใช้บริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตได้อย่างสร้างสรรค์แล้วแหละค่ะสุดท้ายนะคะสำหรับในประเด็นที่9นะคะการสำรองข้อมูลการสำรองข้อมูลมีส่วนสำคัญอย่างไรนะคะการเก็บสำเนาข้อมูลทุกชนิดนะคะที่นำไปใส่ไว้ในบริการต่างๆนะคะมีความสำคัญหากอุปกรณ์นะคะเก็บข้อมูลนะคะเกิดความเสียหายสามารถนะคะเสียหายได้ตลอดเวลาหากข้อมูลนะคะสูญหายเสียหายนะคะข้อมูลต่างๆของเราก็จะสูญสลายไปนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะข้อมูลนะคะเราก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญดังนั้นการสำรองข้อมูลจึงมีส่วนสำคัญเช่นเดียวกันค่ะบริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตนะคะมักจะเสื่อมความนิยมเร็วนะคะบางบริการนะคะอาจจะมีอายุการใช้งานเพียงแค่1ปี2ปี3ปีนะคะดังนั้นนะคะข้อมูลนะคะที่เราลงข้อมูลไว้ในเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตนะคะก็ต้องมีความระวังด้วยนะคะหากข้อมูลนะคะหรือการให้บริการนะคะ เขาไม่มีการให้บริการแล้วนะคะเราก็อาจจะกลายเป็นบุคคลที่ข้อมูลนะคะสูญหายได้นะคะดังนั้นการสำรองข้อมูลก็เป็นส่วนที่สำคัญนะคะต่อตัวเราเองนั่นเองค่ะกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้นะคะวันนี้นะคะคุณครูมี3ข้อคำถามนะคะอยากจะฝากให้นักเรียนลองประลองความคิดของตัวเองนะคะในการตอบคำถามนะคะจากข้อที่1นะคะประโยชน์และโทษของเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตต่อนักเรียนมีอะไรบ้างนะคะข้อที่2นะคะเหตุใดนักเรียนจึงต้องเคารพความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นในเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตนะคะในข้อที่3นะคะนักเรียนจะประยุกต์ใช้หลักวจีสุจริตมาใช้ในบริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตได้อย่างไรบ้างนะคะเพียงแค่3ข้อสั้นๆง่ายๆนะคะให้นักเรียนนะคะเขียนคำตอบนะคะลงในกระดาษ A4 นะคะเพื่อที่เป็นการทบทวนความรู้ในการเรียนรู้ในวันนี้นั่นเองค่ะดังนั้นวันนี้นะคะคุณครูนะคะฝากนักเรียนนะคะว่าการใช้งานเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตนะคะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตก็ว่าได้นะคะในปัจจุบันนะคะดังนั้นเราจะใช้เครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตในรูปแบบไหนนะคะเราก็ต้องมีข้อคิดแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะกับการใช้งานแล้วเราจะเป็นผู้ที่ใช้งานในเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัยและเป็นประโยชน์สูงสุดต่อตัวนักเรียนเองค่ะสำหรับในวันนี้นะคะคุณครูต้องลานักเรียนไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน